สวัสดีครับ ถ้าเราสร้างเพจใน Facebook นะครับ เสร็จแล้วอยากเพิ่มแอดมินมาดูแลเพจด้วยกันนี้นะครับ เราจะมีวิธีการเชิญแอดมินนะครับ เข้ามาร่วมดูแลเพจได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราถูกเชิญเข้าไปในเพจแล้วนะครับ เราไม่อยากอยู่ในเพจแล้วเราอยากออกจากเพจเองเนี่ย เราจะออกได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ สามารถทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับ อันดับแรกผมจะใช้คอมพิวเตอร์ทำให้ดูก่อนนะครับ ในการเชิญแอดมินเข้ามาทำงานในเพจนะครับ พอเข้ามาใน Facebook เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปที่เมนูด้านซ้ายมือที่ชื่อว่าเพจนะครับ แล้วก็คลิกไปที่เพจนะครับ จากนั้นนะครับพอเข้ามาที่เพจเนี่ยยกตัวอย่างเพจโรงเรียนของผมก็แล้วกันนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปที่เพจโรงเรียนแบบนี้ครับ เสร็จแล้วสังเกตซ้ายมือนะครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่านะครับ ตอนนี้มันเป็นจางๆอยู่ เราคลิกได้เหมือนกันนะครับ คลิกขึ้นมาเลยนะครับ พอคลิกขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าให้คุณเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ สลับไปเป็นเพจโรงเรียนนะครับ ผมก็กดสลับไปเลยครับ พอกดสลับมาที่เพจเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เป็นการตั้งค่าเพจทั่วไปนะครับ ซ้ายมือนะครับ ความเป็นส่วนตัวประสบการณ์เพจแบบใหม่นี่แหละนะครับ เมนูที่เราจะเข้าไปเพิ่มแอดมินชื่อว่าประสบการณ์เพจแบบใหม่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่เมนูนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราเคยมีแอดมินนะครับอยู่ในเพจแล้วนะครับ เราก็สามารถมาเพิ่มนะครับด้านบนนี้นะครับ คนที่มีสิทธิ์การเข้าถึง Facebook นะครับ ให้เราคลิกเพิ่มใหม่ตรงนี้นะครับพอคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นสิทธิ์การเข้าถึง Facebook หมายถึง หนึ่ง สอง สาม ตามนี้ จากนั้นให้เรากดปุ่มถัดไปได้เลยครับ จากนั้นให้เราใส่อีเมลนะครับ หรือว่าชื่อเฟซนะครับ ของคนที่เราต้องการจะเชิญมาเป็นแอดมินใส่ตรงนี้นะครับ พอใส่ชื่อเสร็จเข้าไปแล้วมันก็จะโชว์รายชื่อขึ้นมา เราก็คลิกที่รายชื่อนั้น แล้วก็กดเชิญมาเป็นแอดมินนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการเชิญแอดมินนะครับ เข้ามาทำงานเป็นแอดมินนะครับ ใน Facebook ในการดูแลเพจด้วยกัน ทีนี้ถ้าต้องการออกจากเพจล่ะนะครับ ถ้าทำในมือถือทั้งการเชิญและการออกจากเพจ แต่ไม่ทำในคอมพิวเตอร์ทำในมือถือจะทำยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูในมือถือครับ เราก็เปิด Facebook ในมือถือนะครับ จากนั้นเราก็แตะไปที่โปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นเพจนะครับ ตรงที่เราจัดการอยู่นะครับ เราก็แตะเพจเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ามันก็จะสลับเพจมานะครับที่ เราดูแลอยู่นะครับ จากนั้นนะครับให้แตะไปที่ไอคอนตรงนี้นะครับด้านบนขวามือเนี่ยนะครับเป็นโลโก้ของเพจเราเนี่ยนะครับแตะไปเลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับเป็นรูปตั้งค่านะครับ ให้เราแตะไปรูปฟันเฟืองตั้งค่าครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนมาที่ การตั้งค่าเพจนะครับการตั้งค่าเพจตรงนี้นะครับเราก็แตะไปที่การตั้งค่าเพจครับ แล้วก็นะครับปัดเลื่อนหน้าจอขึ้นไปครับทีนี้นะครับอ่าปัดเลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะครับ มาจนถึง ประสบการณ์เพจแบบใหม่นี่นะครับเลื่อนมาจนถึงตรงนี้นะครับ ประสบการณ์เพจแบบใหม่การเข้าถึงเพจนะครับนี่เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ให้แตะไปที่เมนูการเข้าถึงเพจครับนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าเราจะเพิ่มแอดมินนะครับเราก็เพิ่มผ่านมือถือตรงนี้ได้เลยนะครับเพิ่มใหม่นะครับ แต่ถ้านะครับเราต้องการจะออกจากเพจไหนนะครับส่วนมีชื่อเราอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องการออกนะครับ เราก็แตะไปที่สามจุดตรงนี้เลยนะครับแตะไปที่สามจุดนะครับแล้วก็จะมีเมนูชื่อว่า ลบออกจากเพจนะครับถ้าเราแตะที่เมนูนี้แปลว่าเราออกจากการจัดการเพจเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มแอดมินนะครับเข้าไปดูแลเพจแล้วก็การออกจากการเป็นแอดมินเพจนะครับออกอย่างไรก็มาตามเมนูนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่หาเมนูไม่เจอลองทำตามนี้ดูพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ